สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวหลังจากที่มีการลงมติ ไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลหลังผ่านการอภิปราย ไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับเป็นเวลา 4 วันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วันที่ 4 กันยายน 2564 ก็มีการลงมติปรากฏว่ารัฐมนตรีทุกคนนั้น ผ่านการไว้วางใจแม้ว่าคะแนนจะไม่เท่ากันก็ตามแต่ว่าก็ผ่าน นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเอกฉันท์แหละนะทุกคนผ่านหมด ปรากฏว่า มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในส่วนของฝากฝั่งฝ่ายค้านโดยเฉพาะในส่วนของพรรคเพื่อไทยครับ นายศรัณย์วุฒิ สรัญเกต สสอุตรดิตถ์พรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลบอกว่าตนจะโหวตสวนมติพรรคในส่วนที่ทุกคนไม่คาดคิดตนรับไม่ได้กับข้อมูลที่ได้รับมาว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านบางพรรคทำมาหากินกับการอภิปรายในการนำชื่อรัฐมนตรีที่ไม่มีความผิดจริงรวมถึงข้อมูลที่ไม่ชัดเจนมาใส่ในการอภิปรายครั้งนี้อย่างน้อย3คนซึ่งเขาทำเพื่อการต่อรองคือ 1. การต่อรองทางการเมือง 2. ต่อรองเพื่อผลประโยชน์และ 3. เก็บไว้เป็นตัวประกันซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่ชอบมาพากลตนรับไม่ได้และไม่เคยคิดว่าในประเทศไทยสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้จะมาเป็นเครื่องมือคนเหล่านี้ซึ่งก็มีการทำมาหลายครั้งแล้ว นายศรัณย์วุฒิยังบอกต่อนะครับว่าตนได้ฟังการอภิปรายในครั้งนี้รัฐมนตรีหลายคนก็ตอบมีเหตุผลฝ่ายค้าน นะครับประเด็นการซักถามก็ไม่ชัดเจนหลักฐานก็ไม่เพียงพอแต่มี กฎและก็การสั่งลงมติแบบซ้ายหันขวาหันซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ใช่สสผู้ทรงเกียรติของประชาชนไทยทำกันและขอย้ำว่าตนไม่ใช่สสของใครแต่เป็นสสของปวงชนชาวไทยทุกคนไม่ใช่ใครจะมาจูงจมูกลากไปลากมาก็ได้หรือลงมติที่พรรคต้องการก็ได้ตนอยากให้พรรคการเมืองเป็นพรรคของปวงชนไม่ใช่พรรคของเจ้าของหรือบริษัทอย่างนี้มันผิดระบบ คุณศรัณย์วุฒิบอกว่าสิ่งที่ผมรับไม่ได้มีบางพรรคมีหนังสือออกมาและให้สสพรรคตัวเองไปเซ็นว่าต้องให้ลงมติตามพรรคแต่ยังไม่ได้อภิปรายเลยกรณีที่ผมจะขออภิปรายไม่ได้ให้อภิปรายแต่มาบังคับให้ลงมติตามพรรคคนอย่างผมจะยอมหรือเป็นสิ่งที่ผมรับไม่ได้ขอประกาศกร้าวต่อประชาชนทั้งประเทศผมอยากเห็นการเมืองไทยเปลี่ยนแปลงและดีกว่านี้สิ่งเหล่านี้ผมรับไม่ได้และจะไม่ปฏิบัติตามมติพรรคและผมจะโหวตสวนมติพรรค เมื่อถามว่าทางพรรคมีบทลงโทษและค่าโทษกับสสที่ไม่ทำตามมติพรรค คุณศรัณย์วุฒิก็บอกนะครับบอกว่าสอบถามประชาชนว่าท่านรับได้หรือแล้วถ้าตนเป็นแบบนั้น ตนคงไม่ ทำสู้ตนไปสมัครกับพรรคนั้นแล้วไปประกาศว่าตนเป็นทาสรับใช้พรรคนั้นตลอดเอาเช่นนั้นหรือ เมื่อถามว่าหากถูกขับออกจากพรรคมีพรรคสำรองแล้วหรือไม่ นายศรัณย์วุฒิบอกว่ายังไม่ได้อยู่ในความคิดตนอาจจะไปอาศัยอยู่พรรคไหนก็ได้หากเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นจริงๆผู้สื่อข่าวถามว่ายังมีคนที่คิดอย่างนายศรัณย์วุฒิอีกหรือไม่นายศรัณย์วุฒิบอกว่ามีแต่ไม่กล้าที่จะมาแสดงตัวเพราะบางคนต้องเห็นใจเขาเพราะเพิ่งเป็นสสบทบาทและผลงานยังไม่ แข็งแรงที่จะออกมาประกาศเช่นนี้และกลัวว่าครั้งหน้าพรรคจะไม่ส่งลงเลือกตั้งทำเป็นกระแสพรรคนั้นดี ถามว่าหากครั้งหน้าพรรคเพื่อไทยไม่ส่งนายศรัณย์วุฒิลงจะไปลงพรรคอื่นหรือไม่ นายศรัณย์วุฒิก็บอกว่าตนยังไม่มีความคิดเช่นนั้นและยังไม่พร้อมที่จะตอบแต่การเป็นนักการเมืองต้องมีความพร้อมในทุกมิติและทุกเวลาไม่เช่นนั้นอย่ามาเป็นสสของปวงชนชาวไทยตนเป็นสสเขตมาสาบานได้ว่าไม่เคยซื้อเสียงมาการได้รับเลือกตั้งเข้ามาก็เพราะความรักและศรัทธาของประชาชนตนทำงานหนักมากทั้งในสภาและนอกสภานายศรัณย์วุฒิเปิดเผยภายหลังการลงมติว่าตนลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีคนเดียวนอกนั้นตนงดออกเสียง รัฐมนตรีคนอื่นทั้งหมดนี่ครับคุณผู้ชมครับ ดูท่าทีแล้วพรรคเพื่อไทยนั้นแพจะแตกนะครับศรัณย์วุฒิ สรัญเกตนั้นไม่ทำตามมติพรรคแล้วก็บอกว่ารับไม่ได้กับการกระทำของพรรคที่ไปบังคับเนี่ยนะครับให้ลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีตั้งแต่ยังไม่มีการอภิปรายครับ